ครับผมกราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีทุกท่านครับ พี่น้องครับคลิปนี้ นะครับพอกับช่องรถไถอินดี้เหมือนเดิมครับ พาพี่พาน้องมาเบิง เป็นรถฟางปุ๋ยครับ อ่าอันนี้ฟางปุ๋ยอ้อยนะครับ คูโบต้า บี สองสี่สี่ศูนย์ครับ ฟางปุ๋ยอ้อยครับตัวนี้ช่วง อ่าหัวแปลงนะครับมีการเหยียบอ้อยนะจังหน่อยนะครับว่าเป็นหยังนะครับเจ้าของอ้อยว่า ดินชุ่มๆครับ รถฟางปุ๋ยรถหยอดปุ๋ยนะครับ ทางปุ๋ยอยู่ข้างหน้าติดโรตารี่ครับด้านหลัง อ่าดินชุ่มๆเลยนะครับ แต่ว่า เบื้องแล้วเครือนะครับเครือหลายนะครับเถาวัลย์คุ้ม ค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ นี่ด้านหน้าใส่โรตารี่อ่าใส่เป็นมอเตอร์ครับ มอเตอร์ปั่นปั่นมอเตอร์หมุน นะครับหมุน ระบายปุ๋ยลงนะครับ พาพี่พาน้องไปเบิ่งเรื่อยๆครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เหมือนเดิมครับเด้อ หลังจากที่ห่างหายกันมาโดนนะครับ ไปครับไปเบิ่งน้ำกันโอ้ยบุกป่าฝ่าดงเลย ไปครับคลิปนี้ บ่ได้ลงคลิปโดนให้พี่น้องได้เบิ่งครับขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อผู้ที่ติดงาน ครับติดงาน โอ้เห็นบ่นอพี่น้องเฮา เห็นแต่ใบอ้อยสิ <laughs> ไปแล้วครับคุณ ยังไกลเลย โอ้ย นำบ่ทันแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เบื้องต้น เบื้องต้นนะครับ แต่ลักษณะการใส่จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ นะครับ อ่า หยอด ปุ๋ยเป็นอ้อย อ้อยยอด นะครับตอแรกเลย อ้อยตอแรกนะครับ ระยะช่วงห่างกับประมาณเมตรก็อีก สามสิบเซนนะครับประมาณนี้ โอ้ หักเนี่ยก็มี บ่หักก็มี ดินกำลังชุ่มๆครับเมื่อคืนฝนตก อันนี้ทิศบานเลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับเอา พี่น้องครับโอ้ อุ้ยพาพี่น้องลุยป่าอ้อยคักเลย ครับ พี่น้องที่สนใจนะครับผม อ่า นะครับอยากให้รีวิวอันไหนพี่น้อง คอมเมนต์มาเรื่อยๆนะครับผม <laughs> พาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมไปเรื่อยๆครับ นี่ครับช่วงหัวแปลงจะหักแน่จักหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่คือ อ่าที่มันที่มันหักนะครับข้อแรกเลยที่ที่เวลารถเข้าไปนะครับคือตัวนี้ เครือนะครับ เถาวัลย์ นะครับเวลารถเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะดึงนะครับมันจะ ตัวโรตารี่นะครับต้นกอเนี่ยมันจะดึงอ้อยลงมานะครับ จะดึงอ้อยลงมาอ้อยกำลัง ต้นใหญ่เลยนะครับถ่วมหัวลิบ ถ่วมหัวลิบเลยนะครับ นี่ครับลักษณะปั้นอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ หักแน่จักหน่อยอยู่ครับช่วงช่วงเลี้ยวหัวแปลงครับ ช่วงเลี้ยวหัวแปลง โอ้ยอ้อยงามครับ เอาพี่น้องครับคลิปนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับพูดเสียงรถกำลังมา มาแล้วมาแล้ว ฝนก็กำลังมาครับพอดี ใส่ปุ๋ยไว้พอดีเลยโอ้ยเอ้ย จัดเต็ม ไปละสอดหูไหนพุ่นพุ่นพุ่น ดุดมาว่าแต่อันยังมา อ่านะครับ จะมีมอเตอร์นะครับปั่นเป็น เป็นไอเกี่ยวลำเลียงลำเลียงปุ๋ย นะครับลงดันหนาแล้วนี่ ตัดเองเลยนะครับพอปุ๋ยลงดันนาปุ๊บโรตารี่ปั่นตามมาเนี่ยนะครับ อันนี้มันจะซ้ำอีกรอบนึงครับ ไปแล้วครับ อ่า จวดมันจวด ไปแล้วนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำครับ อ่าโดนในลงคลิปเทือนะครับพี่น้องอย่าลืมกันเด้อครับพี่น้องทิศบาทรถไถอินดี้ครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ